ณิชาขึ้นแท่นไอดอลคนโสด เผยประโยคเด็ดสุดฮีลใจสาวๆรีบจดด่วน สวยเหมือน สามสิบเอ็ด เมษาสวยแบบไม่มีอยู่จริง สาวโสดหมาดหมาดณิชาณัฏฐณิชาออกอีเวนต์อีกรอบคราวนี้มาด้วยลุคสุด จึ้งพร้อมตอบคำถามได้คมคายบ่งบอก mindset ที่ดีงาม โดยณิชาแชร์เคล็ดลับเพื่อนหญิงพลังหญิงทำยังไงให้สวยเวอร์เบอร์แรงเจ้าตัวบอก ทาครีมทุกวันสระผมตลอดอยู่กับปัจจุบันดีที่สุด รักตัวเองโอบกอดหัวใจของเรา เรื่องรอยสักตรงเอวไม่ได้สักเป็นแค่ tattoo ที่ช่างแต่งหน้าวาดให้เพื่อปิดรอยแตนทะเลกัดส่วนตัวกลัวเข็มมาก ไม่คิดจะสักอยู่แล้ว หนูว่าการอยู่กับปัจจุบันมันดีที่สุด ปัจจุบันมันไม่ทำร้ายใครสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว หรือว่าอนาคต ถ้าเราไปคิดมันก็จะกังวลกับมัน แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้ว ใช้ชีวิตของตัวเอง ให้ดีรักตัวเองโอบกอดหัวใจของเราหนูว่ามันก็เป็นช้อยที่ดีสำหรับชีวิตเรานะ ล่าสุดไม่แน่ใจว่าณิชากำลังส่งสารถึงสาวๆที่กำลังเจ็บช้ำกับความรักอีกครั้ง ด้วยขยี้ประเด็นรักตัวเองหลังใส่เสื้อกล้ามสกรีนคำเด็ดไอ หัวใจสีแดงรัก มีหรือแปลได้ตรงตัวฉันรักตัวเอง อนุรักษ์ตัวเองนี่แหละมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีที่ทำคัญเจ็บน้อยที่สุดแล้ว ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ